ญี่ปุ่นมันมีอะไรอีกวะ ซีรีส์ความลับประเทศสุดโต่งต่อจากคลิปก่อน 11 ตู้กดน้ำที่ไม่มีน้ำ ญี่ปุ่นมีตู้กดน้ำที่เปิดไม่ได้แล้วตั้งไว้ทำไมวะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ในชุมชนชนบทญี่ปุ่นมีตู้กดน้ำเปล่า ที่จริงๆเป็นจุดอพยพฉุกเฉินเวลาเกิดภัยพิบัติ ถ้ามีอะไรให้วิ่งมาที่ตู้เปล่า เพราะมันเป็นจุดรวมพลที่มีคนเคยมาตรวจเช็คเสมอ คือโคตรเนียนโคตรเข้มและโคตรญี่ปุ่น2เก้าอี้ว่างในร้านกาแฟ เห็นเก้าอี้ว่างๆในร้านกาแฟญี่ปุ่นอย่าเพิ่งนั่ง มันไม่ใช่ของว่าง คนญี่ปุ่นจำนวนมากมีพฤติกรรมวางกระเป๋า iPad หนังสือหรือเสื้อไว้บนเก้าอี้ว่างเพื่อจองที่แบบจริงจังบางคนวางแล้วหายไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีใครกล้าแตะ ในญี่ปุ่นความเป็นส่วนตัวสำคัญมากของใครของมัน คือที่ของคนนั้นเลยไม่ต้องบอกก็รู้ 3. หมวกเด็กอนุบาลญี่ปุ่นคือ GPS ทำไมหมวกเด็กอนุบาลญี่ปุ่นต้องสีสดๆเหมือนไฮไลท์เพราะมันไม่ใช่แฟชั่น หมวกนักเรียนระดับอนุบาลในญี่ปุ่นถูกออกแบบให้สีจัดโคตรเด่นเห็นตั้งแต่ไกลเพราะเป็นระบบเฝ้าระวังความปลอดภัย เด็กๆใส่ชุดสีสดใสช่วยให้คนขับเห็นง่ายลดอุบัติเหตุแถมยังเป็นโค้ดโรงเรียนช่วยให้ครูตามเจอทันทีถ้าหลงกลุ่มน่ารักสุดๆ 4. ร้านสะดวกซื้อเป็นที่ระบายอารมณ์คอนบิญี่ปุ่นไม่ได้ขายของอย่างเดียวมันขายความรู้สึก บางคอนบิในญี่ปุ่นมีมุมพักใจให้คนได้หยุดหายใจ5 นาที ร้านสะดวกซื้อกลายเป็นที่ปลอบใจสุดอบอุ่นใครเข้าไปซื้อกาแฟแล้วอ่านข้อความดีๆจากคนแปลกหน้านี่มันน่ารักมากเลย 15. เทปผ้าสีเขียวที่สถานีรถไฟเห็นเส้นเทปสีเขียวที่พื้นสถานีรถไฟญี่ปุ่นไหมมันไม่ได้แปะมั่วๆเทปสีเขียวช่วยคนตาบอดเดินได้ง่ายขึ้นมีพื้นผิวแบบนูนบอกทางเช่นเส้นตรงเดินต่อจุดนูนระวังจุดตัดหรือบันได คนญี่ปุ่นเรียกมันว่าภาษาของพื้นช่วยคนตาบอดอ่านได้ด้วยเท้ามีอยู่ทุกที่ในญี่ปุ่นเลยนะ 16. ขอโทษที่นั่งกินไปด้วยทำไมคนญี่ปุ่นได้ยินเสียงท้องร้องคนอื่นแล้วทำเฉย เวลานั่งกินราเมงคนเดียวถ้าซดเสียงดังชาวญี่ปุ่นจะทำเป็นไม่รู้ไม่อยากให้เรารู้สึกอายเลยนะ ที่ญี่ปุ่นเสียงดังไม่ถือว่าหิวหรือเสียมารยาทแต่คือการปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเอง 17 เซเว่นญี่ปุ่นคือห้องทดลองอาหารทำไมของกินแปลกๆเปลี่ยนตลอด ญี่ปุ่นใช้เซเว่นทดลองเมนูอาหารใหม่ๆก่อนขายทั่วประเทศ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาไปญี่ปุ่นทีหนึ่งต้องไล่ซื้อทุกสาขาเพราะไม่มีทางเหมือนกัน 100% 18. รถไฟที่พูดได้ญี่ปุ่นมีรถไฟที่มีเสียงตัวละครอนิเมะประกาศจริงๆนะ รถไฟญี่ปุ่นจ้างนักพากย์อนิเมะทำเสียงประกาศให้ฟังสนุกช่วยให้จำสถานีได้ง่ายขึ้น ระบบความปลอดภัยแบบญี่ปุ่นคือสนุกแต่มีเหตุผลเพราะเมื่อจำเสียงได้ไม่พลาดลงผิดสถานี 19. หมาในญี่ปุ่นมีประวัติสุขภาพละเอียดกว่าเราพาสุนัขไปคลินิกญี่ปุ่นเหมือนตรวจสุขภาพมนุษย์เลย โรงพยาบาลสัตว์ในญี่ปุ่นมีสมุดประวัติสุขภาพเหมือนนักเรียนเลย เจ้าของหลายคนรอผลตรวจอย่างใจจดใจจ่อยังมีบริการจิตบำบัดสัตว์สำหรับหมาเครียดน่ารักมากเลย 20. มีป้ายบอกว่าอย่าโยนหิมะประเทศอื่นมีป้ายห้ามสูบห้ามวิ่งแต่ญี่ปุ่นมีป้ายห้ามโยนหิมะ ในฮอกไกโดมีป้ายห้ามโยนหิมะถนนเพราะอาจเกิดอันตรายได้ หน้าหนาวที่ญี่ปุ่นเลยมีทีมเทศกิจตระเวนเตือนคนโยนหิมะคือกฎฟังดูตลกแต่จริงๆคือการป้องกันอุบัติเหตุตามสไตล์ญี่ปุ่นที่คิดทุกอย่างจนแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง อย่าลืมกดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ